ไม่เกี่ยวกับไร่ละพันอยู่แล้วถูกไหมท่านอธิบดี
ไม่เกี่ยวคนละส่วนกัน
นะอ่ะก็เพื่อความสบายใจเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมามีส่วนนี้มาแล้วแล้วแล้วไร่ละพันเนี่ยที่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐแล้ว
อันนี้เป็นงบปกติ
ใช่
อันนี้มันเป็นงบปกติของของรัฐบาลที่ต้องการสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องชาวนา
ฮะ อืม อืม อ่ะเข้าใจ
ในการเดินหน้ามาตลอดปี หกห้า ประกาศตั้งแต่ต้นปีชัดเจน เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น แต่ก็ยังดูในเรื่องของราคาพืชผลการเกษตร การดูแลเกษตรกรในเรื่องประกันรายได้เกษตรกรนะครับ ข้าวไร่ละพัน รวมทั้งในเรื่องของการค้าชายแดนการเร่งรัดการส่งออก ซึ่งก็
แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศค่ะ ล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมาแจ้งข่าวเรื่องของโครงการประกันรายได้ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก หรือว่าข้าวปีสี่ค่ะ รวมไปถึงการวางแผนการดำเนินโครงการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ข้อจ่ายเงินเมื่อไหร่ และล่าสุดค่ะ ในส่วนของการแจ้งปมงบประมาณกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทของกรมการข้าว อธิบดีกรมการข้าวออกมาแจ้งชัดว่าเป็นคนละโครงการกัน วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์มีแผนงานในการเดินหน้ามาตลอดปี หกห้า ประกาศตั้งแต่ต้นปีชัดเจน เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น แต่ก็ยังดูในเรื่องของราคาพืชผลการเกษตร การดูแลเกษตรกรในเรื่องประกันรายได้เกษตรกรนะครับ ข้าวไร่ละพัน รวมทั้งในเรื่องของการค้าชายแดนการเร่งรัดการส่งออก ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับ การส่งออกนี่ เฉพาะ ห้าหก เดือนนี้ก็บวกขึ้นถึง สิบสามจุดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว
นี่คือคำยืนยันล่าสุดของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ หลังจากที่มีการสั่งการปรับลดราคาน้ำมันนะคะ ในเรื่องของปาล์มน้ำมัน แล้วก็ในส่วนของสอดคล้องกับต้นทุนการผลิตด้วย และข่าวดีคือนายจุรินทร์ยืนยันว่าได้วางแผนโครงการตามของทางกระทรวงพาณิชย์ไว้แล้ว ว่าโครงการประกันรายได้ข้าวปี หกหกทับหกห้า ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท และเตรียมพร้อมที่จะนำเข้าครม.ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ล่าสุดนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของกรมการข้าวนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด หรือว่า เอ็น บี ที นะคะ ในรายการเคลียร์คัดชัดเจนในประเด็นศูนย์ข้าวชุมชนยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนาไทยค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปติดตามบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับไร่ละพันอยู่แล้วถูกไหมท่านอธิบดี
ไม่เกี่ยวคนละส่วนกัน
นะอ่ะก็เพื่อความสบายใจเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมามีส่วนนี้มาแล้วแล้วแล้วไร่ละพันเนี่ยที่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐแล้ว
อันนี้เป็นงบปกติ
ใช่
อันนี้มันเป็นงบปกติของของรัฐบาลที่ต้องการสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องชาวนา
ฮะ อืม อืม อ่ะเข้าใจตรงกัน
ส่วนส่วนเรื่องไร่ละพันเนี่ยมันเป็นมติของก คณะ กรรมการข้าวแห่งชาติกนข
ฮะ
ที่ต้องแต่ละปีก็ต้องมีการประชุมกันว่าเราจะช่วยเหลือไหมไม่ช่วยเหลือไหมอันนี้เป็นคณะมติของที่มีท่านพระท่านนายกเป็นประธาน
อื ม ครับ
อันนี้จะช่วยเหลือไม่ช่วยนะอันนี้เป็นมติของคณะกนขมันไม่เกี่ยวกัน
ฮะ
มันคนละเรื่องกับตัวนี้นะ
อ่าฮะ
เราต้องแยกแยะกันให้ถูก
ใช่อ่ะก็คือต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวนาเนาะบางคน
ครับ ครับกลัวว่า กลัวบอกว่าวันนี้เอ้ยรับโครงการนี้ไปแล้ว <laughs> มันคนละส่วนครับ
อ่ะอ่ะ
อันนี้เป็นงบปกติของของกระทรวงไอ้ของของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ที่กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณอยากเห็นหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี่อยากเห็นความยั่งยืนของชาวนา
อ่าฮะ อืม อืม
เราจะทำยังไงให้ให้ชาวนาเกิดความยั่งยืนเราให้เงินไปแล้วเนี่ยมันก็สูญเปล่าบางทีก็เอาใช้ตามวัตถุประสงค์บ้าง
ฮะ ไม่ใช้บ้าง
บอกว่าเป็นค่าปัจจัยการผลิตบางคนก็ไม่ได้ไปซื้ออย่างจริงจังใช่ไหมถึงเวลามาแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ชาวนาก็ เออ หว่านก็หว่านไปเถอะเดี๋ยวก็ได้เงินชดเชยมา
แล้วอย่างนี้เราจะตรวจสอบได้ไง ที่เรามั่นใจว่าเนี่ยมันจะเกิดการเกิดการยั่งยืนอย่างแท้จริงหลังจากเรางบประมาณนี้ก้อนนี้ไปเนี่ย
เรา เรามีคณะกรรมการทำงานเนี่ยเป็นระบบนะครับ
ครับ
ไล่ตั้งแต่ในระดับจังหวัดระดับเขตระดับโดยมีท่านปลัดกระทรวงเกษตร
อืม
ที่จะมาคอยควบคุมกำกับการทำงานของกรมการข้าวอีกทีมีคณะกรรมการในระดับ
ฮะ
กระทรวงมีมีประธานคือท่าน ปลัดกระทรวงเกษตรที่เป็นประธานแล้วก็มีกรมการข้าวเนี่ยเป็นเลขาแล้วก็มีหน่วยงานภาคีของกระทรวงเกษตรต่างๆเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ผมเนี่ยเพื่อให้เกิดความ
อืม
ความบริสุทธิ์
โปร่งใส
โปร่งใส
อ่า
มีธรรมาภิบาลในองค์กรเนี่ยผมผมก็จะ นำเรื่องดังกล่าวเนี่ยขอโครงการดังกล่าวเนี่ยเป็นโครงการธรรมาภิบาลของกระทรวงโดยเชิญผู้สังเกตการจากคณะธรรมาภิบาลจากจากกรมบัญชีกลางจากปปทจากอะไรต่างๆเข้ามาเป็นเข้ามาเป็นคณะกรรมการพิจารณาร่วมในการอนุมัติแผนต่างๆที่ชาวนาเขาขอมานะให้เกิดความชัดเจนและโปร่งใสไม่ซ้ำซ้อน
อืม ฮะ อืม นั่นสิ ฮะ
นะครับว่าเอ้ยตรงนี้ทำได้นะตรงนี้ทำไม่ได้ตรงนี้ทำจริงนะแล้วเครื่องมือชนิดนี้เนี่ยมันแพงเกินไปไหม เออหรือว่ามัน
อืม
พอดีไหมสภาวะแบบนี้เราต้องมาพิจารณาร่วมกัน
ก็ต้องมีคณะกรรมการ อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่
แน่นอน
อ่า
เงินระดับ หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ย
<laughs>
มันเป็นเงินที่เยอะ
ใช่
นะสำหรับคนทั่วไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าเราถ้าเราคิดถึงต่อรายหัวเกษตรกรเนี่ยถือว่าน้อยมาก
อืม ใช่
นะครับฉะนั้นเงินเนี่ยมันเป็นเงินสาธารณะเป็นเงินของทุกคนเราจะใช้เงินนี้ให้เกิดประสิทธิภาพยังไงอ่ะ
ฮะ
ฉะนั้นเราต้องตระหนักถึงนี้ผู้นำองค์กรทุกคนผมเน้นย้ำเลยนะ
อืม ฮะ
ผู้นำองค์กร ที่เป็น ภาคเอกชนคือประธานศูนย์ข้าวชุมชนแต่ระดับเนี่ยผมเน้นย้ำเรื่องของความสุจริต
อืม
แล้วผอ.ศูนย์ข้าวหรือเจ้าหน้าที่เราเนี่ยถ้าพบมีการทุจริตโครงการเนี่ยผมเอาตายเลยนะ
อืมอ่ะ
เพราะว่าเราเป็นลูกชาวนาแล้วเรามาทำ
ฮะ
ทำไม่ดีกับชาวนาเนี่ยโอ้เป็นบาปมหันต์เลย
ครับ
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราต้องตระหนักถึงเรื่องของความชัดเจนหนึ่งเรื่องความโปร่งใสแล้วก็ สามารถตรวจสอบได้
ครับอ่ะ
นะครับตรงนี้ครับ
ก็มันไม่เกี่ยวกับไร่ละพันอยู่แล้วถูกไหมท่านอธิบดี
ไม่เกี่ยวคนละส่วนกัน
นะอ่ะก็เพื่อความสบายใจเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมามีส่วนนี้มาแล้วแล้วแล้วไร่ละพันเนี่ยที่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐแล้ว
อันนี้เป็นงบปกติ
ใช่
อันนี้มันเป็นงบปกติของของรัฐบาลที่ต้องการสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องชาวนา
ฮะ อืม อืม อ่ะเข้าใจตรงกัน
ส่วนส่วนเรื่องไร่ละพันเนี่ยมันเป็นมติของก คณะ กรรมการข้าวแห่งชาติกนข
ฮะ
ที่ต้องแต่ละปีก็ต้องมีการประชุมกันว่าเราจะช่วยเหลือไหมไม่ช่วยเหลือไหมอันนี้เป็นคณะมติของที่มีท่านพระท่านนายกเป็นประธาน
อื ม ครับ
อันนี้จะช่วยเหลือไม่ช่วยนะอันนี้เป็นมติของคณะกนขมันไม่เกี่ยวกัน
ฮะ
มันคนละเรื่องกับตัวนี้นะ
เอาละค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ
อ่ะ
ก็ถ้าคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ วันนี้Esan Zapก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ข้าวชุมชน หรือว่าท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ส่วนขั้นตอนการช่วยเหลือเยียวยาจะเป็นอย่างไรเรายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ